ลูกนางร้ายสวยหล่อมาก ลูกนางร้ายสวยหล่อมาก พี่อคิณน้องลลิณ ทายาทเนยโชติกา โตแล้วหล่อน่ารักทั้งบ้าน อีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่อบอุ่นน่ารักกันทั้งบ้านเลยสำหรับบ้านมณีฉายของดาราสาวเนย โชติกา และนักธุรกิจหนุ่มอาร์มจันสิริ จนตอนนี้ทั้งคู่มีพยานรักด้วยกัน2คน พี่อคิณวัย6 ขวบและน้องลลิณวัย3 ขวบ ล่าสุดแม่เนยยกครอบครัวขึ้นเหนือไปเที่ยวเชียงใหม่ สัมผัสอากาศหนาวส่งท้ายปีพร้อมแชร์ภาพความน่ารักของพี่อคิณ น้องลลิณเข้าสวนไปลุยเก็บส้มโดยระบุแคปชั่นว่า สาวน้อยบ้านไร่กับคุณชายเย็นชา งานนี้เหล่าแฟนคลับแทบใจละลายตกหลุมรักสองพี่น้องอคิณและลินไปไหนไม่รอดแล้ว ได้มีโอกาสสัมภาษณ์เนยซึ่งเธอได้บอกว่าที่บ้านในภาคใต้ของเธอมีทั้งสวนผักและสวนผลไม้พอได้บ้านที่มีพื้นที่จึงคิดปรับปรุงพื้นที่ให้มีประโยชน์มากที่สุด และส่วนตัวยังมองว่าในสมัยนี้ผักต่างๆมีสารเคมีเยอะ ดังนั้นเธอจึงเริ่มปลูกผักสวนครัวนอกจากไม่ต้องใช้สตางค์ในการซื้อแล้ว ยังมั่นใจด้วยว่าผักที่นำมารับประทานนั้นปลอดสารเคมีจริงๆ เพราะเธอเป็นคนลงทุนปลูกและดูแลเองกับมือเป็นมุมเล็กที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประโยชน์ เมื่อเร็วๆนี้เนยยังได้พูดถึงสาเหตุที่ให้ลูกชายซึมซับและทำกิจกรรมที่ใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้ผ่านรายการคุยแซบโชว์ การที่สอนให้เขาเพาะปลูกมันทำให้เขารู้จักการรอคอยรู้จักการดูแลและรู้จักหน้าที่ของตัวเองแม้จะยังไม่อินเท่าแม่แต่ก็เขาดูชอบ ขณะที่เมื่อถูกถามว่าให้ลูกอยู่กับดินอยู่กับทรายกังวลเรื่องสุขอนามัยไหม สาวเนยตอบด้วยท่าทีสบายใจว่า คือแล้วเดี๋ยวก็เช็ดได้เนยเป็นคนซีเรียสเรื่องความสะอาดของลูกนะแต่ให้เขาลุยไปก่อนเสร็จแล้วค่อยมาเช็ดทำความสะอาดได้